นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
เอาใหม่
โอเคไม่เป็นไรค่ะอ่ะนะคะ สวัสดีนะคะจำได้ไหมคราวที่แล้วที่ครูให้ทำข่าว ห้องเรามีใครส่งยัง ข่าวอันนี้จำได้ไหมที่ครูให้ทำใช่ไหมคะที่ครูให้ส่งรูปใช่ไหมไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวส่งภายในอาทิตย์นี้แหละนะคะ อย่างเช่นนะคะอ่ะเกินก่อนนะคะ เราเรียนวิชาอะไรอยู่ตอนนี้ สังคมศึกษาใช่ไหมคะ แล้วเราเรียนเรื่องหน้าที่พลเมืองอยู่ใช่ไหมอ่าคาบที่แล้วครูเกริ่นไปเกี่ยวกับกฎหมายอาญาถูกไหมคะจำได้ไหมว่าโทษเป็นยังไงบ้างนะคะ รับของโจรเป็นยังไงนะคะ วิ่งราวทรัพย์เป็นยังไงเนาะแต่คาบนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับปัญหาและความขัดแย้งในสังคมนะคะ ซึ่งถ้าเราทำข่าวใช่ไหมใบงานที่ครูให้ทำใช่ไหมคะอ่าลองดูซิว่าข่าวที่ตัวเองทำที่ตัวเองเลือกนะคะเป็นข่าวแบบไหน ข่าวอาชญากรรม ข่าวปัญหายาเสพติด หรือว่าข่าวเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอย่างนี้นะคะอ่ะอย่างเช่นอาปิยวัฒน์ปิยวัฒน์ทำข่าวเกี่ยวกับอะไร เรื่องอะไร
ข่าวเอลิซาแลมครับหายตัวไปในโรงแรม
อ่าขายตัวไปในโรงแรมใช่ไหมคะ อันนี้เป็นข่าวเชิงอาชญากรรมไหมเออมีการฆ่าไหมอ่านะคะ
เป็นค่ะ
ก็เป็นข่าวเชิงอาชญากรรมนะคะอ่าอย่างเช่นนะคะ ข่าวนี้ของเพื่อนสามทับสิบนะคะ อันนี้ใคร อันนี้คือใคร
สิงโต
อ่าหนูรัตนะคะ หนูรัตเนาะอันนี้จะเป็นข่าวใช่ไหมคะ คือหนูรัตเนี่ยเขาถูกบูลลี่ใช่ไหมคะเออไหนใครไม่รู้จักหนูรัตครูเชื่อว่าห้องเราน่าจะรู้จักหมดใช่ไหมคะอ่าหนูรัตนะคะไปศัลยกรรมมานะคะ ก็ถูกบูลลี่นะคะ เพราะว่า อะไรไปเสริมนมใช่ไหมคะ เสริมนมรอลุ้นมงอย่างนี้นะคะเนาะหลากหลายข่าวสารนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวอุบัติเหตุนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับความประมาทเนาะ สาเหตุเกิดจากอะไรอุบัติเหตุ อ่าช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาใช่ไหมคะก็ข่าวใช่ไหมก็จะออกมานะคะว่าช่วงปีใหม่นะคะ สถิตินะคะที่เกิดอุบัติเหตุจังหวัดไหนเยอะที่สุดนะคะ ซึ่งปีนี้นะคะก็จะเป็นจังหวัดกรุงเทพมหานครชลบุรีทางภาคเหนือด้วยนะคะเนาะซึ่งก็จะเกิดจากอะไร การดื่มใช่ไหมคะไปดิ้งไปดื่มกันนะคะทำให้เมานะคะ ถ้าเราเมาเราสมควรขับรถไหม ไม่นะคะอ่าทีนี้นะคะเรามาดูข่าวนะคะ แล้วก็ครูจะให้เราทำกิจกรรมนะคะ จะให้วิเคราะห์ว่าข่าวที่ครูเอามาเนี่ยสาเหตุเกิดจากอะไร แล้วเราจะมีแนวทางการป้องกันนะคะยังไงนะคะ ข่าวแรกนะคะ จะเป็นข่าวนะคะ เกี่ยวกับการถูกบูลลี่นะคะเดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึงนะคะ อ่ะในห้องนี้นะคะ ไหนใครเคยถูกบูลลี่บ้าง เออ
ค่ะ
ครูเคยได้ยินบูลลี่คนอ้วนคนนี้ดำคนนี้ขาวคนนี้ผอมนะคะ เรามีสิทธิ์ไปตำหนิคนอื่นไหม
ไม่
ไม่มีนะคะ ไม่มีสิทธิ์ไปตำหนิคนอื่นเนาะอาจจะว่าปิยวัฒน์กับตินภัทรเนี่ยนะคะ อาจจะไม่ชอบกันเนาะตินภัทรก็บูลลี่ปินวัฒน์เอ้ยปิยวัฒน์ว่าอ้วนปิยวัฒน์ก็บูลลี่ตินภัทรคือว่าผอมอย่างเงี้ยเออนะคะ ต่อให้เราไม่ชอบกันขนาดไหนนะคะ หรือว่าเขาจะอ้วนจะดำจะผอมจะขาวเนาะเราก็ไม่ควรไปบูลลี่เขานะคะมาดูข่าวนี้นะคะ แม่นะคะเข้าแจ้งความนะคะออกข่าวนะคะ ก็คือลูกสาวมหนึ่งเนี่ยถูกเพื่อนบูลลี่นะคะ เข้ามหนึ่งปุ๊บถูกบูลลี่ปั๊บนะคะ นักเรียนว่ารุนแรงไหมข่าวนี้อ่านะคะ ซึ่งการกระทำของเพื่อนเขานะคะ ในการบูลลี่ก็คือเขียนใส่กระดาษนะคะ เขียนใส่โต๊ะเหมือนปิยวัฒน์อย่างเงี้ยเออมีสมุดเล่มหนึ่งนะคะ ไม่ชอบกันอย่างเงี้ยก็เขียนด่ากันว่าแบบสวยหรอ สวยมากหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราสมควรทำไหม ไม่นะคะเนาะอีกทั้งนะคะปิยวัฒน์เนี่ยก็เขียนโต๊ะนะคะ ด่ากันแบบทุกโต๊ะเลยนะคะ ในห้องนี้นะคะเนาะมันถูกต้องไหมแบบนั้นทำได้ไหมไม่ได้นะคะ อันนี้นะคะเคสน้องคนนี้นะคะ อยู่ชั้นม หนึ่งนะคะแค่สิบสามปีเองนะคะถูกเพื่อนบูลลี่นะคะจนไม่มาโรงเรียนเนาะแล้วคุณแม่เขาเนี่ยก็สังเกตอาการลูกสาวเขานะคะว่าลูกสาวเขาเนี่ยมีความผิดปกติใช่ไหมคะจากเป็นคนสดใสร่าเริงนะคะ ก็อยู่ชอบอยู่เงียบๆคนเดียวอย่างนี้นะคะ อารมณ์แปรปรวนเนาะจึงเข้าไปพบแพทย์นะคะ หมอนะคะจึงบอกว่าเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้านะคะ ลูกก็เลยบอกสาเหตุนะคะว่าเนี่ยหนูไปโรงเรียนหนูเจอแบบนี้แบบนี้มานะคะ เจษฎาบูลลี่หนูวงแหวนบูลลี่หนูอย่างนั้นอย่างนี้นะคะเนาะจนได้ออกข่าวนะคะ ซึ่งแนวทางการแก้ไขปัญหานี้นะคะ เราจะแก้ไขปัญหายังไงนะคะ จะแก้ไขปัญหาที่ตัวเพื่อนนะคะ หรือว่าตัวของน้องนะคะ อายุ สิบสาม ปีนะคะเนาะเดี๋ยวเราแสดงความคิดเห็นกันนะคะ อ่าข่าวต่อไปนะคะ ข่าวซออีฟนะคะ เคยเห็นไหม เคย เออขึ้น TikTok ไหมนะคะ ข่าวซออีฟเนาะอ่าข่าวนี้นะคะซออีฟเนี่ยนะคะเป็น ซี อี โอ สาวนะคะ เจ้าของแบรนด์สบู่แบรนด์หนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าสาวๆในห้องนี้เคยใช้ไหมนะคะ แบรนด์สบู่สับปะรดนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะครูก็ติดตามเขาอยู่นะคะ เพราะว่าเราก็มีเขาเป็นไอดอลใช่ไหมคะ เขาขายของเก่งใช่ไหมเออมีอาชีพนะคะ ไม่ใช่แค่ไลฟ์ขายของหรือว่าทำแบรนด์สบู่นะคะ ยังมีอาชีพอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะทำรีสอร์ททำห้องพักเนาะ ซึ่งในอีกมุมมองหนึ่งซออีฟเนี่ยนะคะครูก็อยากให้เราเอาเป็นแบบอย่างก็คือเขาทำมาหากินนะคะเออช่วยเหลือตัวเองได้ ช่วยเหลือครอบครัวตัวเองได้นะคะ หาเงินด้วยลำแข้งตัวเองนะคะ แต่ชนวนเหตุนะคะที่เกิดขึ้นนะคะ ที่เขายิงตัวตายเนาะเพราะอะไรมีใครรู้บ้าง รู้ไหมมีใครรู้ไหมนะคะ เพราะนะคะเหตุเกิดจากนะคะ ป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะคะ พร้อมทั้งหนี้สินนะคะ รายจ่ายมากกว่ารายรับนะคะ บริหารเงินไม่ทันเนาะแล้วก็การถูกบูลลี่ต่างๆนานานะคะ ถ้าใครเคยเห็นเนาะอาจจะเห็นผ่านๆตาใช่ไหมซออีนะคะ ก็จะแบบบอมหูนะคะ ใหญ่ๆมีใครเคยบอมไหมผู้ชายห้องนี้ไม่มีนะคะเนาะแล้วก็สักลายเต็มตัวนะคะ ก็ทำให้เกิดการบูลลี่ต่างๆ นานานะคะทำให้มันซึมซับมาตลอดนะคะ คนเราเนาะก็อย่างที่ครูบอกนะคะ ชีวิตนะคะเป็นของใครของมันเนาะทุกคนก็ย่อมรักตัวเองถูกไหมคะไม่มีใครอยากให้คนอื่นมาบูลลี่เราหรอกถูกไหมอ่าทุกคนก็คือสวยในแบบของตัวเองนะคะ หล่อในแบบของตัวเองนะคะฉะนั้นการบูลลี่คนอื่นนะคะนำเห็นไหมนำมาถึงแก่ชีวิตนะคะ เคสน้องตะกี้นะคะ น้องยังไม่ถึงขั้นฆ่าตัวตายนะ น้องยังมีพ่อแม่นะคะ ก็คือน้องยังเด็กอยู่นั่นแหละนะคะ ยังอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองของคุณหมอนะคะ แต่ของซออีฟเนี่ยเขาก็มีครอบครัวแล้วมีลูกแล้วด้วยนะคะ เขาเกิดปัญหาหลายๆอย่างนะคะ มันรุมเร้ามากๆเนาะคนเราเหมือนแบบมันตันอะไรอย่างเออมันไม่มีทางออกแล้วนะคะ ก็เลยจบชีวิตตัวเองนั่นน่ะตัวเองนั่นเองนะคะ อ่ะข่าวต่อไปนะคะสุดท้ายนะคะอ่ะอันนี้นะคะจะเป็นข่าวในเชิงบวกนะคะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนนะคะ รู้จักไหมเคยเห็นไหมข่าวผู้กองมีนะคะปั้นเด็กยากไร้นะคะ สู่นักเรียนตำรวจนายร้อยนั่นเองนะคะ ข่าวนี้นะคะ คนในรูปนะคะชื่อว่าฟุกนะคะ เป็นน่าจะเป็นรุ่นพี่เราเออเป็นรุ่นพี่เรานะคะ ซึ่งเป็นข่าวที่บุรีรัมย์นะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองของเรานี่เองนะคะ ซึ่งผู้กองมิ้นเนี่ยก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือรับราชการนะคะ เป็นตำรวจอยู่ที่สภ.เมืองบุรีรัมย์นั่นเองนะคะเนาะส่วนน้องฟุกเนี่ยนะคะเป็นเด็กยากจนคนหนึ่งนะคะ แล้วออกข่าวนะคะ ซึ่งผู้กองมิ้นเนี่ยก็เลยได้รับข่าวสารนะคะ จากสำนักข่าวนะคะบอกว่าเออเด็กคนนี้นะคะมีความพยายามนะคะ ก็คือนักข่าวเนี่ยไปสัมภาษณ์ว่า น้องฟุกนะอนาคตอยากเป็นอะไรนะคะฟุกก็เลยตอบว่าผมอยากเป็นตำรวจนะคะ แต่ด้วยที่ฐานะทางบ้านยากจนนะคะทำให้เขาขาดโอกาสไปนะคะผู้ให้ทายว่าน้องฟุกเนี่ยต้องเลี้ยงน้องกี่คน สี่ อ่าถูกต้องนะคะ เลี้ยงน้องทั้งหมดสี่คนนะคะ ด้วยอายุเพียงแค่สิบสามปีนะคะ ตอนนั้นเราทำได้ไหมตอนนี้เราอายุกี่ปีแล้ว สิบห้าตอนอายุสิบสามเราทำอะไรลูก ไปเออนอนเห็นไหมนอนใช่ไหมคะเออไปโดดยางนะคะ ไหนมีใครไปจีบสาวตั้งแต่มหนึ่งไหมเออคุยกับผู้บ่าวตั้งแต่มหนึ่งไหมนะคะ แต่ว่าน้องฟุ๊กคนนี้น่ะนะคะเขาก็คือทำงานเลี้ยงตัวเองนะคะ เลี้ยงน้องถึงสี่คนแล้วก็เลี้ยงแม่ด้วยนะคะ ทีนี้นะคะชีวิตก็เกิดพลิกผันนะคะ เนื่องจากมีผู้หวังดีนะคะ ไปเห็นนะคะว่าเด็กคนนี้เนี่ยเรียนดีนะคะ แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์นะคะ ก็เลยนะคะ ได้ถูกนะคะ โอกาสนะคะ เข้าไปหาน้องเมืองนี่แหละผู้กองมินนี่แหละนะคะ เป็น สถาบันนะคะสถาบันโครงการบ้านสร้างฝันนะคะซึ่งเป็นสถาบันติวนายร้อยตำรวจนี่แหละนะคะนักเรียนในห้องนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงเนาะ ถ้าเราสนใจเราลองไป search หาดูก็ได้นะคะใน Facebook เนาะจะขึ้นนะคะซึ่งนะคะผู้กองนี้เนี่ยมองว่าน้องฟุ๊กเนี่ยเขามีความตั้งใจที่เขาอยากจะเป็นตำรวจอยู่แล้วนะคะก็เลยบอกว่าอ่าฉันจะปั้นเด็กคนนี้แหละเชื่อว่าเด็กคนนี้มีความพยายามนะคะซึ่งครูก็เชื่อว่า นักเรียนนะคะลูกศิษย์ครูในห้องนี้เนาะทุกคนล้วนมีความฝันใช่ไหมคะไหนใครอยากเป็นอะไรบ้าง อ่าวงแหวนบอกว่าอยากเป็นคุณครูมีแยกหนูอยากเป็นอะไร
อยากเป็นด็อกเตอร์
อ่าพี่แย่บอกว่าอยากเป็นด็อกเตอร์นะคะอ่าฝั่งนี้ หนูอยากเป็นอะไรคะอนาคต อ่าอยากเป็นหมอเจษฎาอนาคตข้างหน้าหนูอยากเป็นอะไรคะ อ่าอยากเป็นวิศวกรเห็นไหมนะคะทุกคนในห้องนี้นะคะล้วนมีความฝันนะคะล้วนมีความฝันซึ่งครูก็เชื่อว่าพวกเราสามารถทำตามความฝันตัวเองได้นะคะเหมือนอย่างน้องฟุ๊กเนี่ยนะคะของเรานะคะมีพ่อแม่นะคะพ่อแม่ส่งเงินให้ใช้ไหนได้ไหนใครได้เงินมาวันละหนึ่งร้อยบาท เออใครได้มาสองร้อย มีไหมร้อยห้าสิบ อ่านะคะพวกเรานะคะในห้องนี้โชคดีมากนะคะสมัยที่ครูเรียนนะคะย้อนไปประมาณสิบปีนะคะครูได้เงินมาโรงเรียนแค่วันละหกสิบบาทซึ่งตอนนั้นนะคะแก้วน้ำนะคะ น้ำแก้วก็ยังแบบว่าสิบบาทห้าบาทก็ยังมีพวกเราทันไหมส้มตำถุงละบาท ไม่ทันน้ำแก้วละสองบาททันไหมไม่ทันใช่ไหมคะแต่สมัยครูทันนะคะย้อนไปแต่สมัยประถมเลยนะคะส้มตำแบบใส่ถุงอ่ะถุงเอถุงร้อนอ่ะนะคะถุงละบาทนะคะน้ำแก้วเล็กๆแก้วละสองบาทอย่างนี้นะคะน้องเอาเงินไปวันละห้าบาทสิบบาทก็ยังเพียงพอนะคะแต่พวกเรานะคะโชคดีนะคะจนทุกวันนี้เนาะพ่อแม่ก็คือไม่ต้องให้พวกหนูทำอะไรนะคะไหนใครเลิกเรียนไปแล้วพวกหนูไปทำงานอื่นอีกไหม เออปิยวัฒน์ทำงานอะไรลูกอ่าช่วยแม่ขายของมีใครอีกไหมคะอ่าก็แสดงว่ามีปิยวัฒน์คนเดียวที่เหลือก็ทำอะไรคะเลิกเรียนกลับไปนอนใช่ไหมคะไหนใครไปใส่เบ็ดไหมเออไปใส่เบ็ดหาปูหาปลาไหมเออนะคะผู้หญิงนะคะมีใครเลิกเรียนกลับไปเป็นนั่งไลฟ์สดแต่งหน้าไหม อ่าไปเดินตลาดไปหาผู้บ่าวอย่างนี้นะคะเนาะ อ่ะมาดูนะคะ อ่ะอันนี้ก็เป็นรูปภาพนะคะของผู้กองมิ้นนะคะกับน้องฟุ๊กเนาะจนตอนนี้เขาก็โตนะคะก็เป็นรับราชการเป็นนายร้อยตำรวจแล้วเรียบร้อยนะคะเห็นไหมนะคะ อ่ะทีนี้นะคะ เมื่อเราดูข่าวแล้วนะคะ ทีนี้ครูก็จะให้พวกเรานะคะ เขียนแปะลงในโพสต์อิทนะคะ แล้วครูก็จะมาแปะลงในชิ้นงานนะคะว่าพวกเราเนี่ยมีแนวทางการแก้ไขปัญหานะคะ ข่าวต่างๆที่สามสามข่าวยังไงนะคะเอาตั้งแต่ข่าวแรกข่าวซออีทก่อนนะคะ ว่าพวกเราเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงนะคะ จะหาแนวทางการแก้ไขยังไงเนาะอ่าเดี๋ยวครูจะแบ่งฝั่งนะคะ ฝั่งนี้เป็นข่าวซออีทนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นข่าวนี่แหละนะคะ ข่าวของผู้กองมิ้นโอเคไหมอ่าแจกกันนะคะ คนละหนึ่งแผ่นด้วยความรวดเร็วค่ะเห็นยังไง ไม่เป็นไรนะคะ อ่าคนละหนึ่งแผ่นนะคะด้วยความรวดเร็วนะคะ อ่าอย่างเช่นนะคะ ข่าวนี้นะคะ อ่าเป็นข่าวที่เพื่อนที่เด็กถูกบูลลี่ใช่ไหมที่น้องมหนึ่งถูกบูลลี่ใช่ไหมคะอ่าทีนี้นะคะครูก็จะมีรูปภาพนะคะ มีหัวข้อข่าวมาให้เนาะทีนี้ครูก็จะเอานะคะโพสต์อีกที่พวกหนูเขียนนี่แหละแนวทางการแก้ไขปัญหานะคะครูอยากอ่านนะคะว่าพวกเรามีความคิดเห็นยังไงนะคะ กับข่าวเหล่านี้นะคะอ่าให้เวลาห้านาทีนะคะ ด้วยความรวดเร็วนะคะ แนวทางการแก้ไขปัญหานะคะ อย่าลืมนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นข่าวของซออีสนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นข่าวของผู้กองมิตรนะคะ กับน้องนุกนะคะที่ว่านายลอยเนาะเรามีความคิดเห็นยังไงนะคะ แนวทางการแก้ไขปัญหาใช่ไหมคะอ่าถ้าเป็นข่าวซออีสนะคะ ปัญหานะคะเกิดจากอะไรโลกโซเชียลใช่ไหมคะโซเชียลเนี่ยเป็นดาบสองคมไหม อ่าเป็นดาบสองคมนะคะ ถ้าเราโพสต์ดีนะคะ ก็เป็นสีเกตบัวเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเราโพสต์ไม่ดีมันก็จะสะท้อนกลับมาที่ตัวเราเองนะคะ อ่าเดี๋ยวมาให้กันด้วยอ่ะสองคนนี้เอาข่าวซออีสเหมือนกันนะคะ อ่าด้วยความรวดเร็วนะคะห้านาทีนะคะ เราจะได้มาแปะกันนะคะ ใครได้ข่าวผู้กองเมนข่าวผู้กองมิ้น ไหนข่าวผู้กองมิ้นนะคะอ่าหนูเอามาแปะเลยค่ะผู้กองมิ้นนะคะ เดี๋ยวครูจะเก็บไปอ่านนะคะ ว่าพวกเราเนี่ยมีทัศนคตินะคะ ตรงนี้ก็ได้อ่าโอเค อ่านะคะอ่าข่าวผู้กองมิ้นนะคะข่าวผู้กองมิ้นมา วงแหวนหนูได้ข่าวของอะไรคะ อ่าข่าวซออีมาเลยค่ะซออี อ่าข่าวซออีนะคะ แปะค่ะให้ตากล้องดูหน่อย ตากล้องเข้ามาตากล้องเข้ามาเดี๋ยวช้าๆนะช้าๆนะ อ่า ข่าวซออีนะคะแปะตรงไหนก็ได้ลูกในนี้เลย ต่อไปผู้กองมิ้นอ่ะผู้กองมิ้น ผู้กองมิ้นนะคะ เดี๋ยวภาพหน้าก็จะเป็นอีกสองข่าวต่อไปนะคะ อ่า ไหนข่าวอะไรอ่ะตอนนี้ได้ข่าวอะไรข่าวซออีท ซออีทนะคะอ่ะซออีทมา แปะลงไปเลย
แอบแอบแปะดีของนี้อ่ะ แอมที่แปะดีแอมแปะ โอ้ชักช้าดิ ไม่ ไม่รู้ติดติดไปทำไม ของกูไม่มันไม่เหนียวจนไม่ติดแล้วเนี่ย
หมดยังข่าวซออีทหมดยังคะ
เอาอีกไอ้สัสมันจะติดมันมีเหรอไอ้เนี่ยเอาเจ๊ก็ต้องก่อนวะ เจ๊เขาไอ้ของใครจะรู้อีก
อ่าข่าวผู้กองมิ้นนะคะ
โอกาสรอดในน้ำมันมากกว่าบนบกนะ
หมดยังหมดยัง
ความเสี่ยงเท่ากัน เท่ากัน
อ่ะโอเคหมดแล้วใช่ไหมคะอ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวให้สองคนนี้ถือไว้ก่อนนะคะ
แต่ว่ามันจะความเสี่ยงจะ อันนั้นแหละแต่ว่าถ้าเราจอดในน้ำอะ เราจะไม่สนใจใช่ไหมถ้าเราจอดในน้ำอะแล้ว
อ่ะโอเคนะคะ อ่ะนะคะครูก็ได้รวบรวมนะคะ ความคิดเห็นของพวกเราแล้วเรียบร้อยนะคะเนาะเดี๋ยวนะคะคาบหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาสะท้อนนะคะว่าเพื่อนแต่ละคนนะคะมีความคิดเห็นยังไงนะคะ หรือว่าสามารถแก้ไขปัญหานะคะ ที่เกิดขึ้นในสังคมนะคะยังไงเนาะอ่ะนะคะ วันนี้นะคะ พอแค่นี้นะคะ หัวหน้าบอกค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ